มาหลุดมาแล้วมารักมารุตครับ สวัสดีครับแต้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่ศรีสะเกษค่ะ
โอ้โหเป็นสถานที่โบราณสถานนะครับผม
แมนค่ะเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมาก
อืม
อีหลีค่ะพี่น้องขนาดเจ้าเห็นเจ้าก็ยังมากเลย อยากรู้ว่าท่านก่อตั้งมาแต่ตอนใดอยากรู้ประวัตินะคะว่าสั่งง่ายๆ
นี่ อ่า อืม
แต่ว่ากระแสแต้วว่าเราประวัติแต้วคือสิเราบ่ได้เพราะว่าแต้วอ่านบ่สุด
ไปถามผู้ใดดี
ต้องไปถามหลวงพี่แทนไทยพี่น้องรู้จัก
แหม่หลวงพี่แทนไทยน่ารักมากๆ
แมนค่ะ ผู้ดีผู้ดีค่ะพี่น้องขออนุญาตบาดข้ามอย่าให้อาบัติ
อืม <laughs> ไปหาหลวงพี่กัน
พอมันล่มสลายที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็น เนินดินรกร้างว่างเปล่ามีซากปรักหักพัง ชาวบ้านก็เลยได้ ผ่านไปหลายร้อยปีแล้วล่ะ ชาวบ้าน ในยุคใหม่ จังเริ่มเข้ามา สร้างบ้านแป้งเมือง
ครับ
พญาคูราช ผ้าหลวงขันอาสาแล้วก็นั่งซ่าพี่น้องเพิ่นมาจากบ้านด้วนใหญ่ บ้านด้วนใหญ่แต่ไม่เกี่ยวเป็นบ้าน เมืองศรีนครลำดวนเมืองเก่าน่ะนะ
อืม
เมืองเก่าก็ย้ายมาตั้งบ้านแป้งเมืองอยู่นี่ ก็จนได้เกิดเป็นบ้านกำแพง คนสมัยนี้บ่ได้หัวเป็นปราสาทได้นี่เอิ้นแต่ธาตุได้นี่ธาตุ
เป็นธาตุเหรอครับ
แม่นเป็นธาตุ เอิ้นแต่ธาตุอยู่ในธาตุอยู่ในธาตุนี่เขาเอิ้นธาตุคนตั้งแต่คนเฒ่าตะกี้เพิ่นเอิ้นธาตุบ่ได้เอิ้นปราสาทก็ปราสาทบ่มี เข้าใจว่าเขาเข้ามาธาตุเนี่ย ธาตุนี่มาจากภาษาลาวเนาะ
ครับ
ไอ้ว่ามันเป็นการร่วมมันผสมผสานหลายหลายชาติพันธุ์ในบ้านกำแพงเนี่ยเขมรมาสร้างปราสาท ส่วยมาอยู่แล้วก็ลาวมากืน
เออ <laughs>
มันก็เลยกลายเป็นสำเนียงเว้า ลาวส่วย
เว้ากินกินไปไป
แม่นแม่นเป็นลาวส่วยมันก็เลยสิคือลาวส่วยทางอันนี้ ทางอัตตปื้อทาง
อืม
จำปาสัก
ครับผม
เว้าคือกันเห็นบ่
สิทธิ์ของปราสาทสากำแพงแม่นบ่แม่คืออิหยังครับ
การกุศลในวัดมันก็บ่มีหยังก็เลยต้องอาศัยหม้อก็ได้เปิด
พ่อใหญ่ปางหน้าปก
ก็ได้เครื่องเสียง
หลวงพ่อใหญ่ปาง
อืม
ผมอยู่บ่ได้สาม
หน้าปกที่ขุดได้ตรงกลาง
แม่นครับ
เหรอครับอยู่ตรงกลางของปราสาทเลย
แมน อยู่ตรงกลางปราสาทแมน ที่ว่าที่เคารพนับถือกันที่เพิ่นอยู่ในบนนบนะลูกเขาไปกราบหรือยัง
ครับ ครับ ยังเลยครับ
เขาไปกราบเด้อ
เป็นอยู่ฝั่งนี้แม่นบ่ครับ
บ่อยู่บนนบนี่
อ๋ออยู่ในมณฑป
เขาไปกราบ
ครับผม
ศักดิ์สิทธิ์ตัว
ครับเอาละครับพี่น้องวันนี้เฮากับสิพายางชมนะครับ
ย่างเขาไปเบิ้งค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับปราสาทสระกำแพง
ปราสาทสระกำแพง
แล้วก็เฮาสิพาไปกราบสักการะหลวงพ่อนาคปกพร้อมนะครับจะพาไปกราบสักการะนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
แม่นค่ะ
Okay.
เพิ่นบอกว่าขอหยังก็ได้เด้อพี่น้อง
นะครับผมก็คือ ใช่ห
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ลวงพ่อใหญ่วัดสระกำแพง
นั้นไปขอเนื้อคู่ดีกว่า
<laughs> นี่ก็คือหลวงปู่เครื่องนะครับผมหลวงปู่เครื่อง สุภัทโทหลวงปู่เครื่องสุภัทโทนะครับผม เขาตั้งฉายาหลวงปู่ให้นะครับ ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งแดนลำดวนเลยนะครับทุกคน คุณผู้ชม มันเหมาะสมไหมกับการทำแบบนี้ในวัดในวา นี่มาทำอะไรครับในวัด
ฉันไม่ได้ขายนะคะ
ไม่ได้ขายยังไงหลักฐานมันฟ้องเนี่ย
ไม่ได้ขาย
ชุดคุณก็ขายแล้ว
จักบาทค่ะ
ฉันไม่ได้ขาย
เห็นไหมเขาเดินมาถามเขายังรู้เลยว่าคุณขาย
เท่าไหร่คะเจ๊
ฉันไม่ได้ขาย
แล้วคุณมาทำอะไร
จับฉลากเอา
สาวน้อยตกน้ำไหมเนี่ยสาวน้อยตกน้ำไหมน่ะนะ ปึ้ง <laughs> เหมือนได้ไหมแน่เหมือนสาวน้อยตกน้ำเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นพระประจำวันปางวันจันทร์ปางวันอังคารปางวัน
ก็คือพระ ปรางประจำวันเกิดแต่ละวันนะครับ ผมมีอยู่ ในถ้ำนะครับ ในถ้ำในวัดสระกำแพงใหญ่
คือศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย เออเอา
ตอนนี้นะครับเฮาก็อยู่ที่ศาลาพระมหาไมมุนีนะครับผมเป็นศาลาที่ให้ทุกคนได้กราบสักการะนะครับ
แม่นจ้ะ ใช่ค่ะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราแล้วก็แก่ครอบครัวแก่ชีวิตความเจริญรุ่งเรืองของเราขออะไรได้สิ่งนั้นค่ะ
เฮาก็สิพากันเข้าไปเบิ่งนะครับผมข้างในบริเวณศาลาพระมหาไมมุนีนะครับ
ไปกันเลยค่ะ รู้บ่ว่าไอ้เบนว่าเวลาแต้วมาสถานที่จั่งซี้น่ะบ่ได้กระแดะเดะขออนุญาตเด้อค่ะแต้วรู้สึกว่ามีความสุขแบบว่า เราเป็นชาวพุทธเนาะเว้าไปก็สิแบบโลกสวยอีกแต่ว่าคือจั่งว่า
อืม ครับ
ปลื้มอะมักสถานที่จั่งซี้แหม
ครับ
มักอีหลี
มักหม้องใดครับพี่แต้ว
ก็มักหม้องที่ว่าสวยงามล่ะไม่รู้อะมันออกมาจากข้างในอะพี่
สงบร่มเย็นสวยงามดูมีมนต์ขลังนะครับอื
สงบร่มเย็น ถูกต้อง
ม
อาจจะเว้าบ่ถูกแต่ว่ารู้สึกว่ามัก มัก มัก
ผ่านไปนะครับผมสำหรับวัดสระกำแพงวัดใหญ่แห่งแดนดอกลำดวนนะครับผมพาพี่น้องมาหูจักกับวัดสระกำแพงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่าลืมพี่เบน
อย่าลืมติดตาม
ช่อง
มารัก
มารุต แล้วก็ติดตามผลงานฝากติดตามผลงานนำนะคะทาง Facebook เบนซ์มารุตกับแต้วสุกิตรา
มา
นะคะ
ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ